สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ
ครับ
<laughs> เราเพจของดีเมืองบ้านโป่งนะครับ จะพาทุกคนนะครับมาที่ลาดบัวขาวครับ ต้องบอกว่าที่นี่นะครับ มีสุดยอดของ OTOP ระดับประเทศเลยนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับผม
จากการนำมาจากพี่พุ้ยนะครับ ท่านเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนรัตนาราชบำรุงนะครับ พี่เนี่ยเขาเคยมาซื้อของที่นี่
ครับผม
มีเกี่ยวกับอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
โอ้มีขนมมากมายเลยครับที่เป็นวิสาหกิจชุมชนของแม่บ้านลาดบัวขาว
คือที่นี่เขาเน้นเกี่ยวกับเกษตรกรที่มันทำงานเกี่ยวกับอะไรนะกลุ่มแม่บ้าน
นะครับ ครับ กลุ่มแม่บ้านครับ
พี่ๆครับคือผมจะบอกว่าขณะผมอยู่บ้านโป่งเองนะเอาเรื่องจริงๆผมยังไม่เคยมาที่นี่เลย ดังนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าต้องมีคนแบบผมอีกมากมายนะครับที่ไม่เคยมาที่นี่ และนี่คือการช่วยกันการก็เรียกว่าช่วยสนับสนุน
ครับ
นะครับของคนที่นี่นะครับทำให้ป้าต้องบอกว่าป้าป้าต้องบอกป้าป้าผมคนเรียกเขาป้าป้าน่ารักมากเข้าไปข้างในเมื่อกี้นะครับ
เออ นี่ครับ
ป้าป้าเขาแบบว่ารวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วก็คือ
ดูป้ายก่อนดูป้าย
จัดนะครับ <laughs> ทำเกี่ยวกับชุมชนนะครับนำป้าป้าทุกคนนะครับมาทำงานโดยป้าติ๋มเนี่ยเป็นคนนำนะครับผมและตอนนี้นะครับพวกเราเดินทางมาถึงที่นี่แล้วครับผมนี่ฮะ
ครับครับ
ใครเคยมาบ้างแล้วครับ ผมจะบอกว่าที่นี่อร่อยมากผมมีโอกาสแบบว่าเมื่อกี้ได้ชิมเลยต้องตามมาเมื่อกี้พี่บุ้ยพามาชิม
ใช่ครับ
ไม่ใช่บอกว่ามาชิมแอบกินของที่พี่บุ้ยซื้อไปแล้วหลังเราชื่อที่ไหนพี่บุ้ยบอกว่ามาที่นี่เลย
อ่า <laughs> มาที่นี่เลยครับ
ใช่แล้วครับ มาเลยครับ นี่สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับเดี๋ยวเราให้พี่ๆเขาคุยนี่ครับพอเราเข้ามาที่นี่นะครับ เราก็จะต้องล้างแอลกอฮอล์ก่อน
อ่า
นะครับ ก็ต้องเป็นความสะอาดนะฮะแล้วก็พี่เขาจะมีอย่างนี้ให้ด้วย นี่ครับเอาไว้
เป็นหมวกครับ
ใส่หมวกแบบที่พี่ๆเขาใส่กัน
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นี่
ใช่ครับกันเส้นผมออก
กันเส้นผม
ใช่ครับ
พี่พุ้ยถือให้ดูก่อน
อ่านี่
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะต้องใส่หมวกนะครับอุ้ยสะอาดมากเลย
เอาเลยครับดู
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่นี่แบบว่าเป็นแบบรูปแบบยังไงบ้างครับพี่
ของเราจะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็ทำตั้งแต่คุณคนทำคนแรกก็คือคุณพัชรามาลีทองนะครับ
ครับผม
ก็รวมกลุ่มแม่ชาวบ้านในชุมชนลาดบัวขาวมารวมกลุ่มกันทำงาน
ครับ
เราเนี่ยทีแรกเราก็ทำพวกน้ำยาล้างจานทำอะไรแต่ตอนหลังเราก็เห็นว่ากล้วย พวกกล้วยมันล้นตลาดปลายข้าวสมัยก่อนก็คือขายไม่ได้ นะครับ
แล้วเราก็เลยเอาตรงนี้มาทำให้
มาทำเป็นข้าวตังสังเกตว่าข้าวตังกับข้าวแตนไม่เหมือนกันนะ
เออใช่ใช่เป็นไงครับ
ข้าวตังก็คือข้าวเจ้านะครับส่วนข้าวแตนคือข้าวเหนียว
ครับผม อันไหนคือข้าวตัง
ข้าวตังหมดเลยครับ
อ๋ออันนี้คือข้าวตัง
คือเราใช้ปลายข้าวในชุมชนของเราครับ นะครับมาผลิตแล้วเราก็เป็นคนที่ถ้าเป็นลังแบบนี้ส่งในนั้นเราเป็นคนผลิตให้เกือบส่งทั่วประเทศเลยนะครับ
อ๋อทั่วประเทศเลย
จริงๆแล้วเอามารับมาจากเรา
แล้วได้ข่าวว่าได้ผลงานแบบระดับประเทศเลยได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ทั้งรางวัลเรื่องกล้วยแล้วก็ข้าวเลยนะครับ
หมายเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมผลไอ้นี้ก่อนครับผลงานของชาวบ้านโป่งของเราฮะ
นะครับ
นี่เลยครับ อันนี้คือเนื้องานเลย
อันนี้ ใช่ครับก็จะได้เรื่อง ใบประกาศต่างๆนะครับทั้งใบวิสาหกิจทั้งใบอะไรอันนี้คือมาตรฐาน GMP เห็นเราเป็นกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเราได้มาตรฐานระดับสากลนะครับ
อืม สุดยอดเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็เรายังมีทั้ง นักศึกษาเวียดนามมาดูบังกลาเทศมาดูทางเมียนมาส่งคนมาดูเรื่องการแปรรูปของเราอะนะครับว่าของเราตอนนี้เราพัฒนากันไปมาก
อืม อดีตก็จะเป็นอดีตในอำเภอนะครับที่ท่านเคยมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่นี่นี่ครับ ท่านนายอำเภอทศพลนะครับ
นี่เป็นกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะครับ
อ๋อ
เราเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ได้รางวัลชนะเลิศประจำภาคเลยนะครับ
ประจำภาคเลย
ใช่ครับ
สุดยอดมากเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข้าวตังที่ผลิตกันจริงๆเลยนะครับที่นี่นะครับไหนมีใครเคยมาบ้างแล้วครับ แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าซื้อแล้วก็มีโครงการด้วย
ใช่ครับเรารับคนกลางคนละครึ่งด้วยนะครับ
นี่
นะครับ
ทุกคนอันนี้อ่ะทุกคนดูเลย
อันนี้จะเป็นส่วนเรื่องการซีลเวลาหลังจากที่เราออกจากตู้อบเนี่ยภายใน5นาทีเราต้องผ่านการซีลนะครับ
ไหนทำให้ดูหน่อยครับมาเดี๋ยวผมถือให้
เดี๋ยวผม
ตอนนี้เราถ่ายทอดสดนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะทำสดๆให้ดูเลยนะครับ
ก็ อย่างเครื่องพวกนี้ เราก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่มีนะครับ เป็นระบบออโต้มันหมดแล้วครับ
นี่ครับ
การซีลถุงแบบนี้ผมเชื่อว่า ราชบุรีมี กลุ่มแม่บ้านมีเราเจ้าเดียวเลยนะครับ
นี่
อันนี้ได้รับกองทุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนเรื่องการพัฒนา นะครับ
นี่เลยครับนี่คือความภูมิใจของพวกเราชาวบ้านโป่งนะครับจริงๆผมถึงบอกว่าทุกๆอย่างบ้านโป่งมีอีกหลายที่มากเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ถ้าเกิดผมว่างผมจะต้องรีบไปแบบว่าร่วมกันสนับสนุนนะครับทุกคนมีอะไรตรงไหนบอกกันได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ลาดบัวขาวนี่เองเนาะ
นะครับ แล้วเรา ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับอย่างอันนี้ถ้าเศรษฐกิจดีเราคงทำการส่งออกเพราะเราได้โคเด็กแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นการซีลฝาแบบนั้นเลยครับ
อ๋อเป็นการซีลฝาไปเลยใช่ไหมครับนี
ซีลฝาใช่ครับ
่ แต่ตอนนี้ช่วงนี้เป็นโควิดใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องการส่งออกเราต้องคอยสถานการณ์อีกนิดนึง
โอเคครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องคอยคือทุกคนสามารถมาที่นี่แล้วก็มาที่ต้นกำเนิดได้เลย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอยู่ลาดบัวขาวนะครับขับมาทางริมน้ำเนอะอยู่ซอย10แล้วก็ตรงมาเจอเลยง่ายมาก
เนี่ย แล้วก็การ ตอนนี้กลุ่มแม่บ้านเราก็ทางเกษตรเนี่ยตอนนี้เราเปลี่ยนจากการใช้ธรรมดามาใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยในการผลิตจริงๆแล้วเรามีอีกหลายตัวซึ่ง ถ้าสถานการณ์ปกติเราก็จะมีให้ดูทั้งเรื่องการทอดที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ
ครับผม อ๋อ
การผลิตแผ่นที่ใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่เราร่วมกับวิทยาลัยดอนบอสโกในการผลิตเครื่องด้วยนะครับ
นี่ดอนบอสโกนะครับโรงเรียนบ้านโป่งของเรา
ของเรา โรงเรียนบ้านเรานี่ผลิตเครื่องจักรได้นะครับ
อ๋อสุดยอดเลยนะครับดอนบอสโก
เป็นการผลิตเครื่องจักรที่เทียบเท่าของต่างประเทศเลยนะครับ
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจากข้างนอกไอ้จากข้างในออกมาข้างนอกทีนี้เดี๋ยวจะให้พี่เขาพาไปดูด้านในบ้างแล้ว
ได้ครับได้ครับ
นะครับมาโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าใครเป็นใครบ้างครับเดี๋ยวไปแนะนำกันดี
อันนี้ก็จะเป็นส่วนการผลิตนะครับ
นี่ เขาบอกว่าก่อนจะเข้าคุณต้องแต่งกายให้ถูกสุขลักษณะด้วยนะไม่งั้นคุณเข้าไปไม่ได้
อันนี้เป็นสิทธิพิเศษธรรมดาบุคคลภายนอกเข้าไม่ได้นะครับ
ไม่ได้สุดยอดเลยขอบคุณมากนะฮะมาก่อนรู้จักใครท่านแรกก่อนผมอยากเจอป้าติ๋มอะไรนะ
นะครับ นี่ครับอันนี้เองก็จะเป็นต้นตำรับป้าติ๋มนะครับ
สวัสดีครับป้าติ๋มนี่ทุกคนบอกเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้โทรไปหาเกษตรจังหวัดมาเขาถามว่าป้าติ๋มใช่ไหมติ๋มมาดังมากเลยนะ
นี่
ป้าติ๋มทำอะไรอยู่เดี๋ยวเข้าไปข้างๆได้เลยครับพี่เข้าไปข้างๆได้เลย
ครับ
อ๋อพอวันโกนก็จะปั้นขนมเปี๊ยะสดเพื่อที่ขายตลาดตอนเช้าตำร้านของฝากตำหน้าวัดนะลูกเขาทำบุญกัน
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่ลูกถ้าวันโกนจะปั้นขนมเปี๊ยะเพื่อเสริมรายได้ช่วงโควิดนะลูก
แสดงว่าไม่ได้ปั้นตลอดเฉพาะวันโกนเท่านั้น
ไม่ ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยเราพูดไงดีเราจะ present ว่าของเรามันแตกต่างกับขนมเปี๊ยะยี่ห้ออื่นที่แบบรู้จักกันมายังไง
อ๋อเราไม่ใส่สารกันบูดเพราะว่าเราทำสดๆจะอยู่ได้แค่5 วันลูก
5 วัน
ใช่ลูก
นี่ครับแล้วก็จะมีสีสันต่างๆอย่างเช่นสีอันนี้ทำมาจาก
ใช่ อันนี้ก็แครอทลูก
แครอทนะตอนแรกคิดว่าฟักทองทุกคนแครอทนะ
อันนี้เผือก สีม่วงนี่เผือกลูก
อันนี้จะเป็นเผือก
ค่ะ
นะครับ นี่
จะทำเฉพาะวันโกนขายวันพระลูก
นี่ครับมาเลยอันนี้ก็จะเป็นไส้ถั่วใช่ไหมครับ
ไส้ถั่วค่ะแล้วก็มีไส้เผือก
ไส้เผือกด้วยเดี๋ยวมาดูไส้เผือกไส้เผือก
ไส้เผือกไส้เผือก
นี่นะครับ
ไส้เผือกมันปั้นไปแล้วลูกแต่เราก็ทำตามออเดอร์เวลาปีใหม่คนสั่ง
น่าทานมากตอนนี้คือแบบว่าน้ำลายไหลมากเลยเพราะว่าสีสันสวย
มีตัวอย่างไหม
ยังไม่เสร็จลูก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกต่อครับขอบคุณป้าติ๋มมากนะครับวันนี้คือป้าติ๋มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น
ได้ครับ
ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดู
อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องห่อ
ขนมจริงๆเลย
นี่คือ
เนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
ทุกคนครับมาดูครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็จะมีการเป็นแพ็คแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
นี่นะครับ 100 บาทก็จะมีอะไรบ้างฮะ
แล้ว นอกจากนี้เราก็ยังมีเป็นกระเช้าก็มีแต่เป็นช่วงเทศกาลอันนี้เพิ่งหมดไป
เพิ่งหมดไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ผมโทรศัพท์มาบอกว่าพี่ช่วยจัดเป็นแบบ gift set ให้หน่อยก็ทำได้เลย
ทำได้เลยลองเข้าไปดูในแฟนเพจขนมป้าติ๋มเลยครับ
นี่นะครับสั่งได้เลยนะคะในแฟนเพจของขนมป้าติ๋มนะครับ
นะครับ ติ๋มใช่ครับ
นี่นะครับอันนี้ก็จะมีอะไรบ้างข้าวตังหน้างา
ใช่ครับอันนี้หน้างาหน้าถั่วหน้าต้มยำ อันนี้หน้าน้ำพริกปลานะครับคล้ายๆหม่าล่า
อ๋อเป็นคล้ายๆหม่าล่า
คล้ายๆหม่าล่าแต่เป็นปลาจริงนะครับ
อันนี้เป็นปลาจริงจริงๆผมอยากจะบอกว่าทุกคนถ้ามาที่นี่คือน้ำลายไหลมากคือจริงๆที่เอาจริงๆนะอันนี้ผมชอบมากเมื่อกี้มีโอกาสได้ชิม
กล้วยหน้าธัญพืชเนี่ย
คุณครูท่านนี้ซื้อไป
กล้วยหน้าธัญพืชเนี่ยไม่ใช่ว่าหาทานยากนะครับมันหาทานไม่ได้ที่อื่นไม่มี
เออใช่ครับ
เป็นเฉพาะราชบุรีจริงๆครับ
ต้องชิม
ใช่ครับ
มีให้ผมชิมไหม
อ่ะ
คือตอนเนี้ย
อ่ะนี่เลยจ้ะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ชิมกันให้ดูอย่างนี้เลยมันเป็นแบบนี้เลยนะฮะคือสุดยอดเลย
อันนี้ผมเคยลงในแฟนเพจด้วยนะ
นี่เดี๋ยว
ของดีบ้านโป่งผมก็ลงนะ
นี่เห็นไหมน่าทานไหม ต้องกินมันอร่อยมากเนาะ
มากแล้วเราของเราใช้กล้วยหักมุกกล้วยหักมุกเนี่ยมันดีตรงที่มันจะไม่หวานมันจะมัน
อร่อยจริงๆอ่ะ
แล้ว
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วที่สำคัญเวลานั้นเราให้ชาวบ้านปลูกเนี่ย10
ทุกคน
ปีไม่ตาย
ผมกล้าการันตีเลยว่าอร่อยที่สุดในโลก
ใช่
กล้าพูดว่าอร่อยคือไม่ได้อวยหรือใดๆทั้งสิ้นนะถ้าไม่อร่อยก็คือให้มาว่าผมได้เลยคือมันอร่อยจริงๆอ่ะ
อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เดี๋ยวลองชิมตอนลองชิม
อันนี้กี่บาทอันนี้แพ็คนึงกี่บาท
อันนี้ปกติ เฉพาะราชบุรีนะ เลยก็ราชบุรีก้าวเดียว40ทั่วประเทศที่ผมไปออกจำหน่าย
แต่ถ้าเกิดมาที่นี่คือ
ราคา 30อันนี้40 บาทหมดเลยพอเลยก้าวจากพ้นจากราชบุรี1ก้าว40 บาทเลย
40 บาทและที่สำคัญคือถ้าซื้อที่นี่วันนี้20 บาทด้วยเพราะว่าเรามีโครงการอะไรนะ
คนละครึ่งละครึ่ง
คนละครึ่งทุกคนครับมาที่นี่ซื้อในราคาครึ่งราคาจากนี้4แถม1อันนี้25 บาทอันนี้เท่าไหร่ก็จะลดเหลือครึ่งหมดเลย
อันนี้ ใช่ครับอันนี้เห็นเป็นอย่างนี้ไปญี่ปุ่นเขาเรียกขนมเซมเบ้ แพงขนาดไหนบ้านเรา
อ๋อ นี่
เชื่อว่ารสชาติบ้านเราไม่แพ้ใคร
ไม่แพ้เลยนะ
รับประกันความอร่อยนะครับแล้วก็สาหร่ายนี้เรานำเข้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ต้องนำเข้า
เพราะว่าที่นู้นมันจะ
บ้านเราไม่มี
มันไม่มี
ใช่ครับ
ก็ขายราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ถ้ามาที่กลุ่มก็25 บาทเท่านั้นครับ
โอ้โหตายแล้ว
พอเลยราชบุรี1 9 30 บาท
25 บาทเองนะดูสิ ทุกคนเอาจริงผมอยากจะแบบว่าให้ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับแล้วก็สนับสนุนคนบ้านโป่งกันเองนะครับแล้วที่สำคัญคือสนับสนุนคนราชบุรีของเราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็ตามผลไม้อย่างตอนนี้เรามีมะขาม
นะฮะ ครับผม
อันเนี้ยตอนเนี้ย เฉพาะช่วงฤดูกาลตอนนี้ต้นฤดูจะได้เนื้อเน้นๆ พอเข้าหน้าฝนมันมักจะมีมอด
อ๋อ
ถ้าจะทานต้องทานตอนนี้
ตอนนี้ ราคาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้10 บาท
10 บาท
ไม่มีมะขามที่ไหน10 บาท โดนกระปุกเป็นร้อย
ทุกคน10 บาทแล้วมีอยู่แค่นี้นะจ๊ะดังนั้นตอนนี้คือต้องกินหน้านี้เวลานี้ดังนั้นคุณขับรถเข้ามาซอย10จากริมน้ำนะฮะซอย10นะครับลาดบัวลอย10ซอย 10นะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ตายแล้ว10 บาทลดมาก25 บาท
ไม่ มะขามไปดูทั่วประเทศกระปุกนิดเดียวเป็นร้อย
เราจะพอมะขามยี่ห้อนี้
เนี่ยใช้
อันนี้รสชาติมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากนะ
มันช่วงนี้เป็นหวานครับ
หวานใช่ไหม
เดี๋ยวพอเป็นคือมันจะเป็นช่วงฤดูเวลาทานมะขามเนี่ย เดี๋ยวมันอีกสักพักจะกลายเป็นคาริบางครั้งโดนเป็นมะขามหมูมันจะออกเปรี้ยวแล้ว
อ๋อ
มะขามตอนนี้อร่อยสุด
สุดสุดสุดยอดเลย25 บาทตายแล้ว ไม่หากินไม่ได้แล้วนะแล้วกรอบอร่อยมากเลยเออเนยอัลมอนด์ทำไมถึงเป็นเนยอัลมอนด์
อันนี้เนยอัลมอนด์ อันนี้ตรงนี้อันนี้เราใช้เนยมาการีข้าวตังเราทั้งหมดเนี่ยจะไม่ผสมเนยนมไข่เลย
อ๋อ
แต่หน้าเนี้ยจะเป็นหน้าที่ใช้เนยนมไข่สำหรับคนที่ชอบ
อืม
ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยไม่ผสมเนยนมไข่ แต่หน้าเนี้ยใช้เนยนมไข่ทั้งสามอัน แล้วเราก็ใช้อัลมอนด์สไลด์
เอออัลมอนด์จริงๆด้วยนะ
อัลมอนด์สไลด์จริงๆ
รสแบบ
กิโลละ400 บาทเป็นอย่างน้อย
คุณเอามาขายแค่
30มาที่นี่ 25มาใช้
เดี๋ยวนี้25 บาท ไม่ใช่คนละครึ่งอีกด้วย
คนละครึ่งเหลือ12 บาท
ตายแล้ว
50ถูกที่สุดแล้ว
สุดยอดคุณไม่มาได้ยังไงตอนนี้คุณต้องรีบมาแล้วทุกคนอันนั้นอันใหญ่มากเท่าไหร่
ใช่ครับ อันใหญ่ อันนี้จะอยู่ที่50 บาท
ถ้าเป็นที่อื่นเป็นร้อย
เป็นร้อยรับประกันเป็นร้อยมะขามเนี่ย
โอ้ยตายแล้วน่ากินมาก
มะขามต้องทานตอนนี้
โอเคเดี๋ยวซื้อแน่นอนมะขามต้องทานตอนนี้
จ้ะ จ้ะ
แบบหิวเลยนะครับตอนนี้ก็
นะครับ
อันนี้ก็คือทำส่ง
แต่จริงเป็นที่น่าภูมิใจนะข้าวตังบ้านเราเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นส่ง
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เบียร์นะฮะ
ไม่ใช่
ทุกคนไม่ใช่เบียร์นะทุกคนถามขายเบียร์ด้วยเหรอ
ไม่ อันนี้
กล่องเฉยๆกล่องเฉยๆ
อันแบบเนี้ยที่เห็นในเนี้ยทั่วประเทศของบ้านโป่งนะ
ก็คือมาจากที่นี่ซะส่วนใหญ่เลยเอาว่าเกือบ 100% เนาะ
ผมเชื่อ เกือบ 100% ข้าวตังเนี่ยทำได้ไม่กี่จังหวัด ไม่เหมือนข้าวแตน
เพราะว่าบ้านเรามันเป็นบ้านเมืองแห่งข้าวด้วย
ใช่
นะครับ
แล้วข้าวเราใช้ข้าวชุมชน
สุดยอดเลยอ่ะจริงๆเดี๋ยวเราต้องซื้อกลับไปกันเต็มอ่ะเดี๋ยวโอเคครับตอนนี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์สวัสดีครับขอให้ขายดีๆขอบคุณมากครับคุณถังเงินถังทองนี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ขายขนมมาเนี่ยถังแตกนะครับอร่อยอยู่ในบ้านโป่งนะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาฝากสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะเชิญครับ
เราลองมาทานของเราไปเป็นของฝากกันนะครับเราทานได้ทั้งมาตรฐาน Codex ก็คือมาตรฐานส่งออกต่างประเทศแล้วนะครับ
ครับผม
เรามีอย.ทุกตัว
มีอย.ทุกตัวด้วยนะครับ
ทุกตัวเรามีประมาณ70 ตัวอย.ที่ได้จากที่นี่นะครับ
ครับ
เราใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยเราเป็นขนมที่ไม่แพ้ใครในประเทศนะครับ
ครับ
ลองมาดูลองมาชิมแล้วคุณจะบอกเฮ้ยบ้านโป่งเนี่ยอร่อยจริงๆเลยนะ
นี่นะครับผมโอเคครับสุดท้ายนะครับผมขอฝากนะครับที่นี่นะครับป้าติ๋มนะครับร้านป้าติ๋มนะครับถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่นี่นะครับแล้วให้ทุกคนนะครับโทรศัพท์มาถามได้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมมั่นใจและการันตีนะครับว่าอร่อยที่สุดในโลกโดยเฉพาะกล้วยผมชอบมากคือกล้วยธัญพืชที่เขาแบบไม่เคยเจอกล้วยธัญพืชอะไรที่อร่อยขนาดนี้เลยอ่ะจริงๆ
อาจารย์ อันนี้ กล้วยทิพรสออกสไตล์กายศาสตร์ใช้กล้วยผสมเผือกผัดให้เป็นเส้น
เนี่ย
ไม่มีที่ไหนอันนี้ได้รับรางวัลพระราชทานจากองค์โสมเลยนะครับ
สุดยอดนะฮะอันนี้ก็ไม่เคยกินเดี๋ยวจะต้องลองชิม
ลองชิมดูครับลองชิมดู
คือตอนนี้น้ำลายสอในปากกลืนน้ำลายอยู่ <laughs> ตลอดเวลามากเพราะมีความรู้สึกว่าอยากกินมากครับผมโอเคครับทุกคนครับอยากจะบอกนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งดีๆที่บ้านโป่งเราต้องภูมิใจผมครับ
ใช่ครับ
ผมภูมิใจมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้มาที่นี่ด้วยตัวเองเลยนะครับผมได้ยินกิตติศัพท์ได้ยินชื่อเสียงมานานแอบกินมาแล้วแอบกินมานานแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนวันนี้ผมได้มาแล้วนะครับผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์แล้วก็ฝากของดีเมืองบ้านโป่งอันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้จัดงาน จะเป็นอีกหนึ่งที่แน่นอนครับต้องไปที่งานของดีเมืองบ้านโป่ง
ครับผม
โอเคนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณนะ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 ครับนี่นะครับขอบคุณนะครับ